ช่วยระทึกแม่วัวตกบ่อน้ำท่ามกลางเสียงกองเชียร์ของชาวบ้าน เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา ได้รับแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านว่า มีแม่วัวตกลงไปในบ่อน้ำบริเวณที่รกร้างริมทางรถไฟ ช่วงซอยสยามคันทรีคลับ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงนำกำลังเจ้าหน้าที่ อาสาสมัครกู้ภัย รถอุปกรณ์ รถแบ็คโฮ รีบไปตรวจสอบ โดยในที่เกิดเหตุมีป่าขึ้นรกพบแม่วัวน้ำหนักกว่าร้อยกิโลกรัม ตกลงไปในบ่อน้ำเก่าของชาวบ้าน ที่เคยปลูกเพิงพักอาศัยอยู่ แล้วถูกขับไล่ที่ไปอยู่ที่อื่น แต่ไม่ได้ทำการฝังกลบบ่อน้ำที่มีความลึกประมาณ หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร เจ้าหน้าที่ใช้เชือกมัดตัวแม่วัว แล้วใช้รถแบ็คโฮดึงขึ้นจากบ่อมาได้อย่างปลอดภัย ท่ามกลางเสียงกองเชียร์ความดีใจของเจ้าของวัวและชาวบ้านที่มาสังเกตการณ์ในครั้งนี้ จากการสอบถามนางฮาสนะทองคำอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เจ้าของวัวทราบว่าแม่วัวเดินหายไปจึงออกตามหา แต่หาเท่าไหร่หาอย่างไรก็ไม่พบ จนกระทั่งได้ยินเสียงร้องอยู่ในบ่อน้ำ เมื่อเอาไฟส่องดูเห็นแม่วัวพยายามตะเกียกตะกาย แต่ไม่สามารถขึ้นมาได้ ตนเองได้เรียกให้คนมาช่วยกันลากขึ้นแล้ว แต่แม่วัวก็ยังตกลงไปอีก จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือดังกล่าว News24 ที่วากรกิจมณีภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน